สวัสดีครับอยู่กับช่องโฮมฮัก Channel ครับ เมื่อนี้พา
ตลก
มาเบิงสวนสตรอเบอรี่
โอ้ยหน่วยใหญ่แต่ว่า
นี่มื่อนี้ฟินเลอร์มาเก็บสตรอเบอรี่เอามาโซ่ดูละ หน่วยงามๆมาถ่ายสตรอเบอรี่
แม่ แม่แม่เอาตังไก่ไว้นี่ก่อน
สวนสตรอเบอรี่สังคมครับ
แม่เอาตังไก่ไว้นี่
จะพาไปเบิงไกลๆ
แม่ไปตัดตรงพุ่น มานี่แม่นี่
ก็แดงดีแต่เนาะ เออพี่อาร์ต
มาเบิ่งหน่วยนี่ครับสตรอเบอรี่ลูกนี้นี่เห็นไหม เก็บเลย สวยๆอุ้ยแดงดีแต่ว่า
นี่เสียมีอีกลูกนึงอ่ะ
นี่โน้ข้างล่างสองหน่วยนี่ก็งาม
เอาเบอร์ป่ะ ฮะแม่ เอาอยู่ป่ะ
อันนี้
เฮ้ย เอาแต่ไก่
มันกับตาเนาะ ตาหาตา
นี่ นี่ครับ
สวย
อืม อาชิมดูสิ ชิมได้ชิมได้ อืมเป็นจังได
ขีดละหกสิบบาทปะ เก็บเอาอีกปะ ก็ดีได้เหรอพ่อแม่
ดีมึงหน่วยนี่
อาถ่ายเองด้วยนะ
สวย
ได้เยอะแล้ว
เบิ่งวิวข้างหลังครับสวยสวย
สตรอเบอรี่
อืมแต่ลูกงามๆมึงนะ
อุ้ยหน่วยนี้มันซ้ำ
สวยมาก
นี่แม่อยู่ในนี่
หน่วยเล็กๆก็น่ารัก
นั่นนะ
นี่ครับ
แต่ว่าสีหน่วยหน่อยหน่วยใหญ่ปนกัน
สวยงาม
แม่เอามานี่ก่อน
อืม
เหมือนอยู่ในการ์ตูนเลยอะ
เออไป
อืม
เดินไปเรื่อยๆ
นี่เดี๋ยวว่าเอาบ่นี่
ให้
มันซ้ำบ่
อืมให้เพิ่นเบิ่งแหน่ว่ามันหลายค่ะ
อันนี้สวนสตรอเบอรี่สังคมด้วยครับ
อุ้ยเบิ่งจ้าเบิ่ง
โอ้ยมึงเนี่ย
อุ้ยงามแท้
งามงามงาม
เนาะ
อืม
แม่เอา
เดี๋ยวแป๊บนึง เอาหมดสุหน่วยเลยนี่เลย
เออ
แม่เบิ้งเบิ้ง
อ่ะ
อีแซมทายของเส้นนะ
ได้เลย
ว้าว เราจะกินจุกๆครับวันนี้ สวยป่ะจ๊ะ เก็บไปแต่ว่าบ่มักกินปานใด
<laughs> มันงามดี
ว้าเถอะปะ ตัวหลายหลาย
ป้าไปช่างการบ่เนี่ย
ปะ
นี่ลูกนี่ก็งาม
กันไกลกันไกลอยู่ไส พ่อใหญ่กันไกลอยู่ไส
สวยๆเออลูกนี่ลูกไงบ่ได้เอา
พ่อใหญ่เห็นกันไกลบ่
อู้นี่เสียง เขาเอาใส่อย่างมาเจาะแล้วเขาก็เปิดน้ำไม่มั่นใจ
ยักอยู่ใส่บุ โอ้เพิ่นเครื่องโลพุ่นบ่นี่สามร้อย
นี่ครับ ไปเก็บมาแล้วจากสวน นี่ครับให้เบิ่งใกล้ๆสตรอเบอรี่สดๆ
ไอ้แฟนกินหมดแล้ว
ที่เฮาอัน <laughs> ส่วนหนึ่งหลานชิม <laughs> ที่จริงได้หลายกว่านี้นะครับ
เต็ม
เอาลองชิมดูสิ ครับผมขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องโฮมฮัก Channel ด้วยนะครับ ครับผมพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบาย